มาเล่นอะไร
นี่เล่นลูกบอลปัด
สไลเดอร์ตันสไลเดอร์ ตันขึ้นสไลเดอร์ไปเร็ว หนูพี่ตันขึ้นสไลเดอร์แล้วลูก
อยากเป็นหน้าผา
ฮะ
มันลอย
เออมันลมไง อันไหนทำใหม่สิทำใหม่สิ ว้าว <laughs>
พี่ตันยังขอ
ได้ลูกเดียว สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับชื่อน้องอะไร
ไม่บอก
ไม่บอกโอ้โห เจอ เอฟ ซี น้องเยี่ยมใหม่นะคะบอกว่าเคยดูคลิปน้องเยี่ยมใหม่กับพี่กัปตันใช่ไหมลูก <laughs> ชื่ออะไรบอกหน่อยชื่อน้องอะไรครับ
น้าโดนครับ
น้องอะไรนะ
น้าโดนครับ
ฮะ
น้าโดนครับ
อ๋อณดลอยู่อนุบาลไหนครับ
อนุบาลหนึ่งครับสองครับ
อนุบาลหนึ่งทับสองวันนี้มากับใครครับ
มากับแม่
อ๋อเหรอครับบ๊ายบาย <laughs> ถ่ายคลิป
อ้าวพี่ตันอยู่นู่น
เอาพี่ตันอยู่ดู
อ้าวนึกว่าพี่ตันหาย
เอาไปขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ไปขึ้นใหม่ เอาไปสไลด์ลงมากับพี่กัปตันนะ แล้วน้องณดลคอยดูในคลิปนะลูก โอ้ยตายตายตาย เจ็บไหมลูก ไม่เจ็บ เล่นแรงมาก ไหนเล่นอันไหน น้องณดลน้องณดล <laughs> บอกว่าเคยดูคลิป
พี่จันมาดิ
เอาพี่ตันมานี่
แม่
จ้า
พี่จันไปทางนี้ ใช่ พี่ตัน อืมอยู่เนี่ย
เอออยู่นี่
อยู่แน่อยู่แน่ อยู่แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูนี่หน่อย จะเล่นต่อ
เดี๋ยวก็ถึงเวลาออกแล้ว
ไม่เอา
หายยายไหมหาย น้องยายไหมหาย ตอนนี้มาอยู่ไหนคะ
ไปอยู่ที่นี่แล้วจะมาอยู่ที่
มันเป็นปราสาท ปราสาทเจ้าหญิงกับเจ้าชาย
อุ้ย
มีชุดให้ใส่ด้วยเอาใส่เลย
ใส่อะไรนะ
ใส่แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน
เฮ้ยหมวกหมวก
แล้วข้างบนมีเป็นปราสาทด้วยนะ
ค่ะ นี่ เอ๊ะ
อนุใส่เลย
ได้พี่ตั้งใส่ชุด
พี่ตันเป็นซันตาคลอส
หนูเป็น เจ้า ขอเปลี่ยนหมวกหน่อยก็ ปิดให้หน่อย
ให้พี่ตันปิดให้ลูก
ปิดให้หน่อยพี่ตัน เดี๋ยว แต่งตัว ไปตรงนี้ อุ้ยแม่มด ไข่งามเลยในปัตตภี ไข่งามเลยในปัตตภีจ้ะ อุ้ยไข่งามเลยในปัตตภีนี่
เอ๊ะ มองก่อนมองก่อน
อะไรเนี่ยโอ้ย
ตัน ได้หรือยัง
อันนี้เฮ้ยนี่
มีเจ้าหญิงด้วยใส่มงกุฎด้วย
โถเอ้ยค่ะอยากเป็นตัวลายจังเลย
ไปดูสิเจ้าหญิง
เออพี่ต้นเป็นนั่นนั่น
เจ้าหญิง
ไอ้ชุดผู้ชายนี่ชุด
เอาไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปเจ้าหญิงไปถ่ายรูปแล้วเจ้าหญิง
เฮ้ยนี่เรา
เจ้าหญิงไปคะ เจ้าหญิงไปคะนี่ค่ะเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิงไปคะไปไหนคะเจ้าหญิง อุ้ยมืดค่ะเจ้าหญิงไปไหน นี่ขึ้นไปบนปราสาทค่ะเจ้าหญิง เจ้าหญิงขึ้นไปเลยค่ะ ว้าว เจ้าหญิงเล่นอะไรคะ หนึ่งสอง
ลัดมา
ตัน
เจอสลัด
พี่ตันเปลี่ยนชุดแล้วนะคะเป็นโจรสลัด
อ้าวเจอสลัดมานี่เราเป็นเกลือ
อ๋อเจ้าหญิงอย่าพึ่งค่ะเจ้าหญิงมาอยู่ปราสาทกันค่ะเจ้าหญิง
เดี๋ยว
อ๋อตรงนี้มันมีสไลเดอร์ลงค่ะเจ้าหญิงลงสไลเดอร์สิคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวแม่ไปลองล่างเจ้าหญิงมาอยู่ดูในปราสาทก่อนค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะไปแต่งชุดรอเลย
เจ้าหญิงมีนี่ด้วยค่ะเจ้าหญิง เจ้าหญิงมีนี่ด้วยค่ะเจ้าหญิง อุ้ยอ่างน้ำเจ้าหญิงเหรอคะ
จ้า
สกูชี่ค่ะ
รอค่ะ
อ่ะเจ้าหญิงคะ เจ้าหญิง
อ่างน้ำของข้ามีฟองสบู่เล่นด้วยแล้วก็มีไฟด้วยนะ พอเสร็จแล้วแต่งสวยสวย
อะไรอ่ะอ่ะทำสิ เอาหน้าสิเอาหน้าเอาหน้า เป็นรอยหน้า อ๋อ
เดี๋ยวขอก่อน
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ อุ้ย อุ้ยออกมาอีกโลกนึงแล้วเป็นระบายสี
เฮ้ย
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยมาระบายลูกเราไปเล่นก่อนไป
นี่นะทางนี้ล่ะ
ฮะ
มันก็บอกมาทางนี้
ไหน
เนี่ยทางเก่า
เอา
โอ้
อุโมงค์อุโมงค์
เออไปเปลี่ยนชุดให้กับเสด็จพี่
ไปเปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดไป